เวียนเทียนรอบที่สองหม่องเจดีย์หลวงปู่เพ็ง กำลังเริ่มหลวงปู่ขึ้นไปละ
มีอะไรมีอะไร
นำก้นหลวงปู่ก็แบบ เวียนเทียนรอบที่สองพี่น้อง หลวงปู่บุญเพ็ง อ๋อ แดดพอดีเลย ขอโทษค่ะ
การระวังระวังสองครั้ง
แดดพอดีเลย
ลงไปพอดีครับ พอดี เดี๋ยวพุ่มเคยอยู่
อื้อหือ อื้อหือ แดดสุดๆเลย
เขาขึ้นนะ
เป่าที่ห้อนแท้ๆเลย
จะออกจากพุ่มนะออกจากพุ่มหน่อยห้อนเนี่ย
โอ้ยังไงอยู่ครับ
มาก
รถย้อนสอน
ข้างข้างนี่ อ๋อ ไม่เดินเหรอ ไม่ต้องเดินด้วยอ๋อ
เพิ่นฮ้อนพี่น้องวางไว้ข้างนอกก็มี เข้าข้างในเลยบ่พร้อม
อืม
เอาเอา สิเข้าข้างในว่าซั่น เพิ่นบ่เข้าไปกันนี้ อยู่ข้างนอก
ตรงนี้แหละ
คนเยอะมาก
ถึงนิพพานเป็นคนมีความรู้มีปัญญาจริงๆไหม
ทางเข้า